เปิดหนังสือไปหน้า 89 ค่ะ เมื่อเราอาราธนาธรรมจบแล้ว เปิดย้อนกลับไปที่หน้า 51 เมื่อพระคุณเจ้าแสดงธรรมจบ ให้เรารับสาธุการขึ้นพร้อมกันเจ้าค่ะ พร้อมนะคะ Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andivaраṃ ayācatha. Santīdha sattānuparajakkhajatikā. Desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ care sucaritaṃ na taṃ duccaritaṃ care dhammacārī sukhaṃ seti asmiṃ loke paramhi cāti. ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระราชธรรมนิเทศ หลวงพ่อพยอมกัลยาโณ ที่เคารพรักเป็นอย่างสูง กราบนมัสการพระเถรานุเถระ พระอาจารย์และพระนวกาทุกรูป เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันฟังธรรมในวันนี้ บัดนี้อาตมาภาพ พระการบดินทร์อภินันโท จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนบุญกุศลบุญราศี แด่ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ขอท่านสาธุชนผู้มีศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาผู้ใจบุญทุกท่าน ได้โปรดตั้งโสตประสาทของท่าน ให้เป็นประหนึ่งว่า ภาชนะทองรองรับพระสัทธรรมเทศนา เพื่อให้เกิดธรรมสวนานิสงส์ ตรงตามความมุ่งหมาย การแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาอันเกี่ยวกับกุศลกรรมบถ 10 ดั่งบาลีที่ยกมาในเบื้องต้นความว่า ธัมมัง จะเร สุจะริตัง นะตัง ทุจริตัง จะเร ธัมมจารี สุขัง เสติ อัสมิงโลเก ปรัมหิจาติ แปลความว่า บุคคลพึงประพฤติธรรมส่วนสุจริตอยู่ทุกเมื่อเถิด ไม่พึงประพฤติธรรมส่วนทุจริตเลย ผู้ที่ประพฤติธรรมส่วนสุจริตย่อมนอนเป็นสุข หรือเป็นสุขทุกอิริยาบถ ทั้งในโลกนี้ด้วย โลกเบื้องหน้าด้วย อกุศลกรรมบถ 10 ประการนี้ เป็นความไม่สะอาดด้วย เป็นตัวการที่ทำให้ไม่สะอาดด้วย ดูก่อนจุนทะ ก็เพราะมนุษย์ประกอบอกุศลกรรมบถ 10 ประการนี้ นรกจึงปรากฏ กำเนิดเดรัจฉานจึงปรากฏ เปรตวิสัยจึงปรากฏ หรือว่าทุคติอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้อื่นจึงปรากฏมีขึ้น ภพภูมิต่างๆที่บังเกิดขึ้นมาในสังสารวัฏ เช่น นิรยภูมิ เปรตวิสัย อสุรกาย และภูมิของสัตว์เดรัจฉาน อบายภูมิเหล่านี้ เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ที่มีกาย วาจา และใจไม่บริสุทธิ์ มีไว้เพื่อลงโทษมนุษย์ที่ประพฤติผิดจากทำนองคลองธรรม เป็นการขังสัตว์เอาไว้ ไม่ให้หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏไปได้ ซึ่งจะได้รับความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจแสนสาหัส ต่างจากคุกหรือกรงขังในโลกมนุษย์มากมายหลายเท่านัก ภพภูมิต่างๆที่เกิดขึ้นมาในสังสารวัฏนั้น ไม่ว่าจะเป็นสุคติหรือทุคติภูมิ ต่างเป็นสิ่งที่มารองรับผลแห่งกรรมที่ทำเอาไว้ในสมัยเป็นมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลในตัวเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า มนุษย์ได้ทำบาปอกุศล หรือประพฤติผิดจากทำนองคลองธรรมอย่างไรบ้าง จึงมีอบายภูมิหรือทุคติภูมิบังเกิดขึ้น เพื่อรองรับชีวิตหลังความตายของมนุษย์ ก่อนพุทธปรินิพพาน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่สวนมะม่วงของนายจุนทกมารบุตร ใกล้เมืองปาวา พระบรมศาสดาตรัสสนทนากับนายจุนทะ ซึ่งกำลังอุปฐากพระองค์ว่า ดูก่อนจุนทะ ในโลกนี้ท่านชอบใจความสะอาดของใครหนอ นายจุนทะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิ ผู้ถือเต้าน้ำ สวมพวงมาลัยสาหร่าย บำเรอไฟลงอาบน้ำเป็นวัตร ย่อมบัญญัติความสะอาดไว้ และได้ชักชวนสาวกว่า มาเถิดท่านผู้เจริญ ท่านลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ พึงจับต้องแผ่นดิน ถ้าไม่จับต้องแผ่นดิน พึงจับต้องโคมัยสด ถ้าไม่จับต้องโคมัยสด ก็ให้จับต้องหญ้าเขียวสด ถ้าไม่จับต้องหญ้าเขียวสด ก็ให้บำเรอไฟ หากไม่บำเรอไฟ ก็ให้ทำการประนมอัญชลี นอบน้อมพระอาทิตย์ ถ้าไม่เช่นนั้น ก็ให้ลงอาบน้ำวันละ3 ครั้ง ข้าพระองค์ชอบใจความสะอาดของพราหมณ์พวกนั้นพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงทราบว่า นายจุนทะยังไม่เข้าใจเรื่องความสะอาดทางกาย วาจา และใจตามหลักของผู้รู้ ด้วยพระมหากรุณาจึงตรัสสอนว่า ดูก่อนจุนทะ พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิพากันบัญญัติความสะอาดเป็นอย่างอื่น ส่วนความสะอาดในวินัยของพระอริยะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วพระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังประพฤติผิดทางกาย วาจา และใจ ประพฤติผิดไปจากกุศลกรรมบถ10ประการ คือยังยินดีในการฆ่าสัตว์ ลักขโมย ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความโลภคิดอยากได้ของคนอื่น มีจิตพยาบาท และเห็นผิดไปจากทำนองครองธรรม แม้จะลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่แล้วจับต้องแผ่นดิน ก็เป็นผู้ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง แม้จะบำเรอไฟหรือไม่ได้บำเรอไฟ ก็ยังถือว่าเป็นผู้ไม่สะอาด การประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ ก็ไม่ใช่เป็นเครื่องบ่งบอกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ หรือจะลงอาบน้ำวันละ3ครั้ง ก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้สะอาดอย่างแท้จริง อกุศลกรรมบถ10ประการนี้เป็นของไม่สะอาด อีกทั้งยังเป็นตัวการที่ทำให้มนุษย์ไม่สะอาด การที่โลกของมนุษย์ของเราเกิดภาวะวิกฤต มีปัญหาสงคราม หรือดินฟ้าอากาศวิปริตไปจากเดิม ล้วนมีสาเหตุมาจากมนุษย์ที่ประพฤติผิดศีลผิดธรรม เมื่อมีการรบราฆ่าฟันกัน ทำให้ต้องหลบหลีกลี้ภัยเอาตัวรอด ต้องสะดุ้งหวาดกลัวอยู่เป็นนิจ หาความเย็นกายสบายใจได้ยาก เป็นเหมือนกับการจำลองอบายภูมิย่อมๆมาไว้ในโลกมนุษย์ เมื่ออกุศลกรรมบถหนาแน่นมากขึ้น ทุกขติภูมิอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะบังเกิดขึ้นตอนนี้ ความสะอาดในอริยวินัย พระองค์ทรงบัญญัติความสะอาดทางกายในอริยวินัยว่า ใครก็ตามที่ละการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ มีความเอ็นดู มีความกรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ ละการลักทรัพย์ ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ด้วยจิตคิดขโมย ละการประพฤติผิดในกาม ไม่เจ้าชู้ ยินดีในคู่ครองของตัวเองเท่านั้น ไม่ประพฤติล่วงละเมิดในบุรุษ หรือสตรีที่มีเจ้าของ ผู้ที่ควบคุมกายตัวเอง ไม่ให้ไปกระทบกับใครได้อย่างนี้ ชื่อว่ามีกายบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ความสะอาดทางวาจามี4อย่างคือ ละการพูดเท็จ ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จ ทั้งๆที่รู้เพราะเห็นแก่อสมิตเล็กน้อย ละคำส่อเสียด คือฟังความข้างนี้ แล้วไม่ไปบอกข้างโน้น เพื่อทำลายคนหมู่นี้ หรือฟังความข้างโน้น แล้วไม่มาบอกข้างนี้ เพื่อทำลายคนหมู่โน้น แต่เป็นคนสมานความแตกร้าว ละคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ ชวนให้ปฏิบัติตาม เป็นวาจาของชาวเมือง คือมีความไพเราะ น่าฟัง ไม่หยาบกระด้าง ไม่ทำให้ขุ่นเคืองใจ ละคำเพ้อเจ้อ พูดถูกกาล พูดแต่คำที่เป็นจริง ถ้อยคำมีหลักฐาน มีที่อ้างอิงประกอบด้วยประโยชน์ และพูดถูกกาลนี้ เป็นลักษณะของผู้ที่มีความสะอาดทางวาจาอย่างแท้จริง ส่วนความสะอาดทางใจมี 3 อย่างด้วยกันคือ การที่บุคคลฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นผู้ไม่อยากได้ของผู้อื่น ไม่คิดปองร้ายใคร มีความเห็นชอบ ว่าทานที่บุคคลให้แล้ว มีผลการบูชาบุคคล ผู้ควรบูชา มีผลวิบากของกรรม โลกนี้โลกหน้ามีจริง มารดาบิดามีคุณจริง สัตว์ผู้เป็นโอปปาติกะมีจริง สมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติชอบ ผู้ทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตาม มีอยู่จริงๆ นี่คือลักษณะของผู้มีความสะอาดทางใจ เราจะเห็นได้ว่าผู้ที่ประกอบด้วยกุศลกรรมบถ 10 ประการนี้ ถึงแม้จะไม่ได้บำเรอไฟ ไม่ได้อาบน้ำวันละหลายหน ไม่ได้วันทาพระอาทิตย์วันละหลายรอบ ก็ได้ชื่อว่าผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เพราะว่ากุศลกรรมบถนี้เป็นธรรมที่ทำให้มนุษย์มีความสะอาด ผู้บำเพ็ญกุศลกรรมบถครบถ้วน ได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์เทโว คือเป็นเหมือนเทวดาในร่างมนุษย์ ชีวิตหลังความตายจึงมีสุคติภูมิที่น่ารื่นรมย์มารองรับบุคคลนั้น บางท่านก็ได้โอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบุญบารมีอีกครั้ง จนสามารถหมดกิเลส มีพระนิพพานเป็นที่ไป คือไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดกันอีกต่อไป โลกเปลี่ยนไปเพราะใจมนุษย์แปรปรวน ท่านสาธุชนทั้งหลาย โลกมนุษย์นี้เป็นชุมทางของการสั่งสมบุญและบาป ส่วนภพภูมิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุคติหรือทุคติ เป็นเพียงผลที่มารองรับการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น เป็นผลที่เกิดจากความสะอาดและไม่สะอาดทางกาย วาจา ใจ โลกจะฟูขึ้นหรือยุบลง เจริญขึ้นหรือเสื่อมลง วัฒนะหรือหายนะ ก็เพราะการประพฤติกุศลกรรมบถ 10 ประการนี้ อีกทั้งความสั้นยาวของอายุขัยมนุษย์ ก็ยังขึ้นอยู่กับกุศลกรรมบถเป็นตัวแปรสำคัญอีกด้วย ดังนั้น หากต้องการมีอายุขัยยืนยาว ต้องการให้โลกใบนี้ร่มเย็นเป็นสุข และมีสุคติภูมิมารองรับชีวิตของเราในปรโลก ก็ต้องเพิ่มเติมความสะอาดทางกาย วาจา และใจอยู่เสมอ จิตเตสังกิลิเถทุคติปฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ก็มีทุคติเป็นที่ไป จิตเตอสังกิลิเถสุคติปฏิกังขา เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง ก็มีสุคติเป็นที่ไป หากมีสติ สุคติจะเป็นคติสุดท้ายของชีวิต สรุป กุศลกรรมบถ 10 ประการ ด้วยกาย 3 คือ 1 ไม่ฆ่าสัตว์ 2 ไม่ลักทรัพย์ 3 ไม่ประพฤติผิดในกาม ด้วยวาจา 4 คือ 1 ไม่พูดปด 2 ไม่พูดส่อเสียด 3 ไม่พูดคำหยาบ 4 ไม่พูดเพ้อเจ้อ ด้วยใจ 3 คือ 1 ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น 2 ไม่มีจิตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น 3 ไม่เห็นผิดจากคลองธรรม การที่จะทรงความดีเต็มระดับตามที่กล่าวมาให้ครบถ้วน ให้ปฏิบัติดังนี้ คิดถึงความตายไว้ในขณะที่สมควร คือไม่ใช่ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อตื่นขึ้นใหม่ๆ อารมณ์ใจยังเป็นสุข ก่อนที่จะเจริญภาวนาอย่างอื่น ให้คิดถึงความตายก่อน คิดว่าความตายอาจจะเข้ามาถึงเราในวันนี้ก็ได้ จะตายเมื่อไหร่ก็ตาม เราไม่ขอลงอบายภูมิ ที่เราจะไปคือ อย่างต่ำไปสวรรค์ อย่างกลางไปพรหม ถ้าไม่เกินวิสัยแล้ว ขอไปนิพพานแห่งเดียว คิดว่าไปนิพพานเป็นที่พอใจที่สุดของเรา อกุศลกรรมบถ 10 ประการ อกุศลกรรมบถ 10 คือทางอันนำไปสู่ความเสื่อม ความทุกข์ ความไม่สบายทั้งปวง พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า คนเราพึงเลี่ยง สิ่งที่จะนำไปสู่หนทางแห่งความชั่ว ความเสื่อมทั้งปวง ซึ่งสามารถจำแนกแยกแยะได้ 3 หมวดใหญ่ และ 10 หมวดย่อย ซึ่งเรียกว่าอกุศลกรรมบถ 10 นั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วย ความชั่วทางกาย 3 ข้อ 1 ปาณาติบาต หมายถึง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การเบียดเบียน ข่มเหงรังแกสัตว์ 2 อทินนาทาน หมายถึง การลักทรัพย์ การเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่เต็มใจให้มาเป็นของของตน 3 กาเมสุมิจฉาจาร หมายถึง การประพฤติผิดทางกาม การผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ความชั่วทางวาจา 4 ข้อ 1 มุสาวาท หมายถึง พูดเท็จ พูดโกหกหลอกลวง พูดไม่มีมูลความจริง 2 ปิสุณวาจา หมายถึง พูดส่อเสียด พูดยุยงให้เขาแตกความสามัคคีกัน 3 ผรุสวาจา หมายถึง การพูดคำหยาบ มีวาจาไม่สุภาพ 4 สัมผัปปลาปะ หมายถึง การพูดเพ้อเจ้อ เลื่อนลอย ไม่มีเหตุมีผล ความชั่วทางใจ 3 ข้อ 1 อภิชฌา หมายถึง ความละโมบหรือความโลภ มุ่งหมายอยากได้ของของผู้อื่นมาเป็นของของตน 2 พยาบาท หมายถึง การคิดร้ายปองร้ายต่อผู้อื่น มีความมุ่งมั่นที่ทำลายประโยชน์และความสุขของผู้อื่น 3 มิจฉาทิฏฐิ หมายถึง การเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม เห็นว่าทำดีได้ชั่ว ทำชั่วได้ดี มารดาบิดาไม่มีบุญคุณ ไม่เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เป็นต้น เราจะเห็นได้ว่าบุคคลใดที่เต็มไปด้วยอกุศลกรรมบถ 10 นี้ จะหาความสุขใดๆไม่ได้เลย มีความชั่วทั้งกาย วาจา และใจ ไม่เป็นที่ต้องการของสังคม ไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมหมู่มาก ชีวิตจะมีแต่ความตกต่ำ สรุปความว่าการพัฒนาหรือเจริญกุศลธรรมให้เกิดมีขึ้นนี้ เป็นการปฏิบัติไปตามลำดับ ตั้งแต่ระดับเบื้องต้น คือศีล ระดับกลางคือสมาธิ ระดับสูงคือปัญญา โดยปฏิบัติผ่านทางกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต อาศัยความเพียรเรียกว่าภาวนาประทาน คือเพียรตั้งใจมั่น สร้างสรรค์สุจริตธรรมความดี ดังชี้แจงแสดงมา ก็พอสมควรแก่เวลา ในอวสานเป็นที่สุด แห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยเดชะบารมีแห่งพระคุณพระรัตนตรัย และบุญกุศลที่เกิดจากธรรมสวนะมัย การฟังธรรมนี้ ขอจงมาร่วมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงปราศจากทุกโศกโรคภัย มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมาปรารถนาทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุพุทธสุโพธิตา สาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธัมมะสุธัมมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปติ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโห พุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโห ธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโห สังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตา ข้าพเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที พึ่งที่ระลึกถึง อุปาสิกันตังเทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา ข้าพระเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง ข้าพระเจ้าพึงพ้นทุกข์ทั้งปวง ยะถาพรังจเรยหังสัมมาสัมพุทธัสสาสนัง ข้าพระเจ้าจักประพฤติซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง ทุกขานิสารณเสวาภาคินิสังอนาคเต ขอข้าพระเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเถิด อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสัง โฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิ
วัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง